เร็ว จะลองดำน้ำหนูสักรอบหนึ่ง
รอบนี้เสร็จแล้วขอเล่นบ้างนะ
เร็วเร็วเร็ว
อย่าขึ้นแบบนั้นสิ เดี๋ยวหัก
ไม่รู้จะขึ้น
เร็วสินะ
ว่าเดี๋ยว
ทำไมในนั้นมันต้องยืนมองด้วยเนี่ย เร็วอ่ะ จะหนาวเนี่ย
ไม่ขาย
โอเค
ออกเยอะมากเลยนะคะ
หนึ่งสองสาม
ดับเองสิ เฮ้ยเฮ้ย
นี่คือฟองน้ำนะคะ ฟองน้ำขัดผิวขาวตราช้างค่ะ ดูสองข้างนะคะ
ลุกมากเลยหนูขอเล่นด้วย
อืม ข้างที่ขัดกับข้างที่ไม่ขัด